เช็ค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 ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ ทดสอบ เช็ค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 ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ พอดีว่ากำลังเซตค่าตัวโปรแกรม โอ บี เอส อยู่นะครับ เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามอ้าว มีคนดูด้วย <laughs> มีคนดูซะงั้น
เช็คเช็คหนึ่งสองสามอ้าว มีคนดูด้วย มีคนดูซะงั้นเช็คเช็คหนึ่งสองสามอ้าว มีคนดูด้วย มีคนดูซะงั้นเช็คเช็คหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ใครแวะเข้ามาดูก็ทักทายกัน ยามเช้านะครับ เก้าโมงสิบสี่นาที ดีว่าทดสอบ ระบบนิดหน่อยนะครับ ของโปรแกรม โอ บี เอส นะฮะ เพราะว่า คือตอนเนี้ยถ้าใครดูทาง YouTube อยู่นะครับ ก็ ภาพน่าจะชัดดีเนาะ จากที่ผมเช็คดูในมือถือนะครับ แล้วก็ ทาง Facebook Fanpage นะครับ Extra Channel ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ภาพก็ชัดดีนะ อันนี้ผมก็ลองเทส ออกสองช่องทางนะครับ เพราะว่าปกติแล้วโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยมันจะตั้งค่าให้ออกสองช่องทางได้ยากมากนะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยเนี่ย จะต้องคำทางพอสมควร ทีนี้ผมก็ไปเจอวิธีการเซตตั้งค่ามาแบบง่ายๆก็คือมันจะต้องมีการโหลดปลั๊กอินเข้าไปนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มตัวคีย์ในการสตรีมเนี่ยเข้าไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรข้างในให้มันยุ่งยากนะครับ อันนี้ผมก็เลยทดสอบ ออกสองช่องทางเป็นทั้ง YouTube ด้วย แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ เผื่อไว้ว่า เดี๋ยวเราจะได้มา ทำไลฟ์กันเนาะ จะได้ไลฟ์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ หลังจากที่ลงคลิปมา สามสี่ ปีแล้วนะครับ ก็ไลฟ์บ้างแต่ว่าไม่ได้จริงจังใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าถ้ามันสามารถจัดรายการเป็นไลฟ์ ได้เพิ่มอีกสัก หนึ่งช่วง ก็จะดีนะครับ นอกจากลงคลิปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณ โอพังใช่ไหม ห้าห้าห้า ครับ ขำอะไรฮะ <laughs> ขำอะไรครับ <laughs> อันนี้ผมมาทดสอบไม่ได้มาเล่นตลกนะครับ ขำอะไร <laughs> อ้อ ช่วงนี้จะบอกให้นะครับ ใครที่กำลังประกอบคอมนะ แรม กับ ตัว เอส เอส ดี กำลัง ขึ้นราคานะครับ ถ้าประกอบคอมช่วงนี้ แล้วรีบใช้ work from home นะฮะ ก็รีบประกอบเลย เพราะว่าราคากำลังขึ้น แบบรุนแรงมากนะครับ จากเดิมนี่บอกเลยว่า เอส เอส ดี นะ จากก่อนหน้านี้เนี่ย อย่าง ห้าร้อย กิกตัวนี้นะครับ ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย ไม่ถึง สองพัน ตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ แล้วยิ่ง หนึ่ง เทราไบต์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เมื่อก่อน หนึ่ง เทราไบต์ประมาณ สองพันแปดร้อย ตอนนี้ราคาขึ้นไปเป็น สามพันเจ็ดร้อย ก็ถ้าใครประกอบคอมช่วงนี้รีบด่วนๆนะครับ สวัสดีนะครับ สองท่านนะฮะ ไม่รู้ใครดูอยู่บ้าง <laughs> ดูทาง Facebook Facebook ไม่แน่ใจว่ามันเปิดเป็นสาธารณะหรือเปล่า ใช้ได้นะครับ เพราะว่าทาง Facebook เองก็ออกเป็น Full เอช ดี นะ เดี๋ยวขอเช็ค Facebook สิ คือใน YouTube อ่ะมันออก Full เอช ดี อยู่แล้วนะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แต่ว่าใน Facebook บางทีเนี่ยมันจะจำกัดขนาดของวิดีโอบางทีก็ได้เป็น เอช ดี บางทีก็ได้เป็น Full เอช ดี ของ Facebook เดี๋ยวขอดูขนาดนิดนึงนะครับ ของ Facebook อะได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี อ่าจริงๆด้วยนะครับ คือสัญญาณจาก โอ บี เอส เข้าไปอ่ะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แต่ว่าใน Facebook เนี่ยผมลองเช็คขนาดตั้งค่าสุดได้แค่ เจ็ดสองศูนย์ พี เท่านั้นนะครับ อืม โอเค มาทดสอบแค่นี้แหละครับ ก็วันนี้ใครทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะฮะ แล้วก็ใครที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่จะลงคลิปเยอะๆรัวๆช่วงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลแบบที่มีประโยชน์มาให้นะครับ เอาถ้าอยากให้สอนเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับ จะได้หาเข้ามารีวิวให้ หรือว่าใครอยากส่งของให้รีวิวก็ยินดีรับของมารีวิวนะครับ ได้ทุกชนิดนะฮะ ตั้งแต่อุปกรณ์คอม อของกินได้นะครับ <laughs> ช่วงนี้เห็นเห็นดาราเขารีวิวของกินกันเยอะใช่ไหม ก็นั่นแหละ ส่งมาให้รีวิวได้นะครับ มีอะไรอีกอะเดี๋ยวของ YouTube ขอลองคั่นโฆษณาหน่อยนะ พอดีมันมีระบบที่เป็นระบบคั่นโฆษณาของ YouTube นะครับ ขอคั่นโฆษณานิดนึง ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าได้ไหมเอ่ย ได้ไหมฮะ อันนี้คั่นโฆษณาได้ไหม นี่ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมดูในนี้ยังไม่เห็นมันคั่นโฆษณาไง ก็เลย ยังงงๆอยู่ว่ามันคั่นโฆษณาได้ไหม ตั้งค่า สตรีม การสร้างรายได้เปิดไว้ โอเค แชทสด เปิดแชทสด โอเค โอเคครับ ก็วันนี้ แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โชคดีมี